เฮ้ย
ไม่เอาขอดูดีๆหน่อย
เฮ้ย
ขอดีกว่านี้อีก
เฮ้ย ไม่เอา
ไม่เอาดีเกินไปอ่ะ
เฮ้ยสวัสดี
อ๋อฮะ เด็บแต่โกงจริง
โอเค วันนี้เราก็มาเป็นแบบให้กับเพจเพจหนึ่งใน Facebook เดี๋ยวก็จะให้ดูบรรยากาศว่าการถ่ายแบบของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนถ่ายแบบเนี่ยเราต้องไปเซ็ต ผมก่อน รอแป๊บหนึ่ง ใหญ่มาก ดูเผินๆเนี่ย คิดว่ามาริโอ นี่คือ เจ้าของเพจ
รับถ่ายภาพนะคะ ติดต่อมาได้ที่เพจน้องโท้ทขาวโฟโต้ค่ะรับถ่ายทุกอย่างเลยค่ะ รับปริญญาถ่ายแบบ รับหมดเลยค่ะ ถ่าย port ด้วย ค่ะ